ครับพบกับเกมมายคราฟคนป่านะครับวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด EP 1ครับ ไปกันเลยครับ ไปกันแล้ว
เฮ้ย นี่
ได้
นี่ค่ะ
เกมนี้ไม้สวยมากเลย ตอนนี้เราต้องสร้างบ้านก่อนครับ สร้างบ้านเป็นหลักครับ โอเค ครับ นี่
เอา
น้องเราจะ
พี่
เอากล่องครับไหม
ขึ้นมา เราเจอแกะเยอะเลยอะพี่ทำเตียงนอนหน่อยพี่
ได้ แต่พี่ต้องสร้างอันนี้ก่อนนะ ไปเริ่มสร้างกันนะ เยี่ยมมาก นี่ เลย นั่น นี่เนี่ย ขับไหมขับเยอะ นี่
นี่
นี่ อะไรนะ นี่ไงทำตรงนี้
ยัง พี่ออกอ่ะ
พี่ติดอะไรเนี่ยโอ้ติดต้นไม้นี่ เอา
นี่เหรอ
เร็วๆนี่เราเหลือตรงนี้ต้องสร้าง โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ
โป๊ะ
โป๊ะ เร็วๆนะเนาะ นี่
พี่เจอแอปเปิ้ล
เราต้องรีบทำแล้ว คลิปนี้ก็แค่10 นาที ย้ายทำ
ขอโทษนะครับให้ผิด15 นาทีครับ
ต้มน้ำมะนาว
ยาย
เอาไป
ขอโทษนะครับอนุญาต ได้ไหมครับ
จึ๊บ
ไม่
จึ๊บ นี่แน่ นี่
พี่ ขังทำไม
ได้ ไม่ได้ขัง
อ้าเจ็บ
นี่
เจ็บหายเลย
นี่แหละปั๊บปึ๊บ
พี่ หมูนี้หมูน่ารักอ่ะพี่ดูดิ
เราต้องไปตัดไม้ ใช่ เดี๋ยวพี่ไปดูนะ
หน้าไม่เหมือนเป็นคนเลยได้พี่อะฮะ ขอโทษนะครับน่ารักเหมือนคนน่ารัก คนที่ เป็นเทวดาครับ
มาดูหน้าหมูกันครับดีไซน์ของหมู ในเกมนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ
เดี๋ยวผมจะทำให้ฟัง
นี่น้องหมู นี่มันแก่ไม่แก่ นี่เราต้องไปตัดไม้
นี่ บ้าน
เดี๋ยวผมจะแนะนำซอมบี้ให้ดูครับ
ซอมบี้ ไม่สุภาพเลยครับ ซอมบี้ไม่ค่อยดีครับ
ใช่ครับ
บ้านเราเล็กด้วย
ครับ
พี่ต้นแอปเปิ้ล
น้องเราต้องรีบตัดต้นไม้นะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ดูตัว
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่ กดเลือก
โอ้โห
นี่
พี่อันนี้
แล้วขุด
มากเลยอ่ะ
ได้ ต้องตัดไม้ไว้
โอเคนะ
ได้เลยน้อง
เออมันก็เยอะเกิน สิ
นี่
ทำยังไงดี
ครับประตู
พี่ทำอะไรอ่ะ
ทำประตู มาแล้วแล้ว โจ๊กก็กินต้มมาม่าเร็ว โจ๊กก็กินอยากกิน เอ้า กินยังเนี่ยไม่ต้องพูด นี่ครับ
นี่ครับ
เอาแบบนี้
นี่
อะไร
อะไร
จะทำเป็น ที่ขึ้นนะ ขุด นี่ครับเราต้องขุดตรงนี้ด้วยนะครับ ขึ้นแล้ว นี่
อยากได้ พี่
นี่ครับตรงนี้เราต้อง
พี่ดูดิ
กันแบบ อะไร
นี่ธนู
ครับเราต้องทำเป็นทางครับ นี่ครับ นี่ นี่ต้อง
แล้วเราจะทำ
มีต้นแอปเปิลด้วยนะครับ
เรา อะไร
เราจะไปปลูกกันละ เฮ้ยผมลืมไปว่าผมลืมไปดูในน้ำไปดู
บอกเลยว่าสวยนะครับ
ดูว่า ครับในน้ำครับ แล้วตรงนี้ครับ
พี่
เราจะต้องทำเดิน นี่ครับ อันนี้เราทำเป็นอันนี้ นี่ เราต้องฆ่าแกะครับ นี่ฆ่าแกะ มาดูก่อนที่มาดูหน้าแกะครับ ตาก็ไม่ค่อยจะ นี่ครับ
เราก็เจอแก่แล้วครับ
นี่ครับ NPC ครับ
แบบ
NPC ในเกมนี้ก็จะเป็นแบบนี้ มาดูหน้าตา เนี่ยครับ
พี่ลาก NPC พา NPC กลับบ้านหน่อยพี่
ไม่ได้อ่ะมันต้องยืนตรงนี้
ผักมาดิพี่
ที่ขังมันแล้วอ่ะ มันขังไม่ได้ อันนี้ นี่ครับ นี่ครับเราต้อง ตอนกลางคืนเนี่ยแนะนำส้น เรียบ เราต้องไป ฟาร์ม
นี่ครับบนหลังคาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เราฝากกดติดตาม
นี่ครับ เราจะทำเรื่อง อันนี้ เราจะมาทำเรื่อง นี้คือเรื่อง ตอนนี้ เราจะพามา
Skeleton นะครับดีครับ skeleton
ขอเวลาแป๊บนึงนะ หลัก
นี่ครับ skeleton ครับ
แค่นี้ครับ
แค่นี้นะครับ